กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องรับนักท่องเที่ยวแบบ Test and Go ซึ่งจะลงทะเบียนวันแรกวันนี้นะครับและก็มาตรการความพร้อมต่างๆโดยเฉพาะการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีกับหน่วยงอมที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนนะครับจะมีมาตรการแนวทางพันธุ์พืชบ้างแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนติดตามนะครับท่านรองก็ติดตามอยู่เหมือนกันคือเรื่องการผลักดันทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
เจ้าเจ้างา
ค่ะ
ที่ลุงโครงเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยออกจากป่าเลนแล้วแต่ว่าหลังจากนี้จะผลักดันกับพันธุ์พืชกันต่อเรามาติดตามเรื่องนี้กับท่านสุทธิพงษ์คลายอุดมครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน ทั้งสองท่านเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านรองครับเบาเกลี้ยงน้องยิ่งโอมนะวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับท่านครับก่อนอื่นไปเล่เรื่องของช้างกันก่อนครับเพราะว่าท่านลงพื้นที่ด้วยผันพืชบ้างเลยครับสถานการณ์ตอนนี้ความคืบหน้า
ครับผม ครับ ครับเมื่อวานท่านท่านวิชวุฒิชินโตนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็หมอไปผมเอ่อไปดูแค่ช้างแกอำเภอดอนสักนะครับ
ครับ
ก็ช้างจริงกันลงมาหลายวันแล้วแหละนะครับแต่ว่าเมื่อวานมันเข้าอยู่ในพื้นที่เอ่อซึ่งพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ซึ่งค่อนข้างจะเกรงอาจจะเกิดอันตรายนะครับ
อืม
ถ้าทาง อำเภอดอนสักนะครับทาง นายอำเภอดอนสัก คุณวิชัยสมรูปนะครับแต่ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะครับมีพ่อส่วนเข้ามาช่วยกันนะครับตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจช่วยเหลือช้างป่าลงพุ่งนะครับแค่แค่หมู่ที่หมู่ที่สี่บ้านบ้านบ้านห้วยตำบลดอนสัก ผมก็ไปแลที่ศูนย์แล้วก็ไปแลที่พื้นที่ที่ช้าง ช้างไปนะครับก็ก็ช้าง เอ่อเป็นช้างตัวผู้อายุประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปีนะครับลงพุ่งซึ่ง เอ่อซึ่งการที่ลงพุ่งมานี่อาจจะเกิดจาก สันนิษฐานนะครับทางผู้เชี่ยวชาญเรื่องช้างเขาบอกว่าช้างเมื่อเป็นนุ่มเนี่ยช้างก็เหมือนกับเอ่อ แบบแบบเดียวกับคนเขาจะไม่ให้ไม่ให้ผสมพันธุ์ เอ่อที่อยู่ในญาติใกล้ชิดนะครับ
อ
เพราะในฝูงซึ่งมีประมาณแปดถึงสิบตัวนะครับว่าในฝูงนี้เอ่อเมื่อช้างเป็นนุ่มก็โท
ืม
ฝูงจะพยายามไล่ให้ไปหาตัวเมียที่อื่นนะ
อ
อืม
ครับเอ่อแล้วก็เกินเอ่อเกินลงฝูงโดยเอ่อ
ืม
มีร่องรอยว่าเดินลอดลอดสะพานมาจากอ่า ฝั่งนั้นนะฝั่งฝั่งภูเขา แล้วลอดสะพานข้าม ลอดสะพานที่ถนนนะนะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ข้ามมาฝั่ง เดินทางมาตั้งแต่หมู่ซ่องหมู่ซี่หมู่เก้านะครับที่อยู่แถวตำบลดอนสักนะครับเอ่อ ก็ เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยทาง ทีมงานทุกภาคทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันโดยโดยได้รับความร่วมมือจาก เจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการไล่ตอนช้างนะครับ ก็พยายามไล่ตอนจนว่า เมื่อคืนประมาณสองทุ่มนะครับก็สามารถที่จะ ไล่ตอน บังคับช้างให้ข้ามถนนกลับไป กลับไป กลับไปในในพื้นที่ที่ ที่เขาเคยอยู่นะก็ก็ใกล้เคียงกับ
อืม
อาจจะไปเจอโครงได้ครับเมื่อข้ามถนนไปแล้วเมื่อวานเมื่อคืนประมาณสองทุ่มก็สามารถที่จะ ไล่ตอนจนข้ามถนน สาย สุราษฎร์นครไปได้แล้วนะครับก็ถือว่า ผ่อนผ่อนเขตที่พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่นะครับก็ฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญกำลังไล่ตอนถ้าท่านพบเห็นร่องรอยก็อย่าไปอย่าไปไล่อย่าไปจุดประทัดไล่อย่าไปใช้ปืนยิงนะครับเดี๋ยวคอยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบโดยด่วนว่า
อืม
จุดไหนปัดดือนะครับเขาเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะผลักดันอยู่ให้รับไปสู่
อืม
ฝูงช้างเหมือนเดิมนะครับก็ก็ฝากฝากฝากเรียนพี่น้องครับตอนนี้ก็เขตอันตรายเราออกนอกเขตพื้นที่ชุมชนไปแล้วนะครับ
ครับ อืม อืม ครับผมเอาละครับนี่ก็คือเรื่องของช้างกันน่าจะเรียบร้อยนะท่านนะตอนนี้ก็
ค่ะ
ครับครับเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าก็อยู่ช้างช้างก็ปลอดภัยคนก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับคนที่อันตรายแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือคือ เขาก็มีประเด็นว่าคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดผลักดันไม่สำเร็จนะ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ ทางราชการจะมีวิธีการอย่างไรนะครับคือในการในการไล่ตอนช้างในเรามีวิธีหลายอย่างอาจจะบางทีเราเราโรที่เป็นช้างตัวผู้นะครับอาจจะใช้ช้างตัวเมียมาล้อเพื่อให้ไปทางเส้นทางที่เราต้องการหรือ
อืม อืม
มีทางอีกทางหนึ่งซึ่งผมสอบถามจากทางนายสัตวแพทย์ก็บอกว่าเขามีหญ้า หญ้าที่ทำให้ช้างซึมนะครับ
อืม
พอช้างซึมแล้วก็ สามารถดึงช้าง ขึ้นรถแล้วพาไปส่งที่ที่เดิมนะครับซึ่งซึ่งมีมาตรการเป็นขั้นเป็นตอนแต่ว่าการการใช้ยาซึมเนี่ยโดยคนคนขึ้นรถเนี่ยต้องใช้ลงทุนสูงนะครับ
อืม
ค่ะ
ต้อง
อืม
ก็ก็ก็คือคือทาง ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและเตรียมแผนไว้แล้วถ้าถ้าเราผลักดันแบบนี้ไม่สำเร็จเรา
อืม
มีขั้นตอนเดซ่าเดซ่าซึ่งซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
พี่น้องประชาชนไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรามีเราเตรียมพร้อมกันไว้แล้วนะครับครับก็
ครับ อ่า
อ่า
ก็ก็เรียนให้ให้ทราบเพื่อความสบายใจว่า เจ้าหน้าที่ เตรียมพร้อมเป็นขั้นเป็นตอนในการที่จะ ไล่ตอนช้างให้กลับเข้าที่เดิมนะครับตอนนี้ก็ช้างไล่พื้นที่ที่ที่มาสร้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไม่ว่าที่ตาชนะหรือว่าที่กาญจนดิษฐ์นะครับก็ก็มีมีมีนั่นก็ก็ควักไว้ พี่น้องประชาชนเมื่อได้ ทราบข่าวเจอก็ให้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะครับอย่าพยายามที่จะ ไปกดดันโดยตนเองนะครับอาจจะเป็นอันตรายวันก่อนที่อำเภอท่าชนะก็มีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งนะครับ
อืม อืม
อืม
จากจากช้างป่าก็ก็ถ้าช้างอยู่เป็นฝูงนี่อันตรายมากนะครับเราว่า
อืม
ช้างเนี่ย มัน ตัว
ชอบที่ไหนครับ
มันจะมีคนที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเหมือนกับเหมือนกับการ์ดช้างตัวที่ชอบทำลายคนนะครับ ตัวตัวที่เป็น จ่าฝูงนี่เขาไม่ไม่ได้ทำลายหรอกแต่ว่าจะมีคนจะมีช้างที่เป็นเป็น เป็นเป็นการ์ดเป็นเป็นคนที่คอยระวังตัวนั้นจะตัวทำลายนะครับ
ครับ อืม อ่าครับผม
ค่ะ
จะจะแอบอยู่นะครับก็น่าน่าน่าก็เป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะจากในเรื่องของช้างค่ะมาถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวกันสักนิดแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มมีการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบ Test and Go กันแล้วตอนนี้ความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบ
ครับผม
Test and Go ในพื้นที่กอค่ะเป็นผันพรื้มั้งคะ
ครับผมเรียนว่าของเราในโอกาสนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีพื้นที่เกาะสามเกาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเกาะเนี่ยเราการควบคุมเนี่ยมันง่ายเพราะเส้นทางการเข้าสู่เกาะเนี่ย เอ่อก่อนเกาะสมุยเราได้แค่สองทางคือทางอากาศกับทางเรือนะครับเพราะฉะนั้นท่าเรือทุกท่าเรามีการควบคุมกับการเข้าออกอย่างดีนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยความร่วมมือของทางพี่น้องประชาชนทางกำในส่วนของกองไม่มีไม่มีกำนันบาลมีแต่อสมมีทางเจ้าหน้าที่เทศบาลมีทางอำเภอมีทางสาธารณสุขนะครับ เราผนึกกำลังกันอย่างนี้นะครับที่ว่าตรวจสอบการเดินทางเข้าออกนะครับไม่ว่าที่ท่าอากาศยานและก็ท่าเรือทุกท่าส่วน ที่เกาะพะงันกับเกาะเต่าเรามีท่าแต่ทางเรือเพราะฉะนั้น การควบคุม การเข้าออกนะครับเข้านักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ดูแลเรียบร้อยแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยต้อง ต้องปฏิบัติตาม กติกาของของทางสาธารณสุขทั้งหมดไม่ว่าต้องการโหลดแอปการเดินทางได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่วนการเดินทางภายในเกาะ การขนส่งนะครับหรือสถานประกอบการเรามีเราควบคุมพวกสาธารณสุขเรียบร้อยนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งถูก ถูกถูกส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของสมุยพะงันเกาะเต่าเนี่ยนะครับเรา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  มีระบบของสาธารณสุขควบคุมอย่างเต็มที่นะครับก็ให้พี่น้อง
ครับ
มีความมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีการ คนที่เดินทางมา Test and Go ในความจริงมันค่อนข้างปลอดภัยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยก็ต้องตรวจ
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ เรียบร้อยใช่ไหม
ค่ะ
พอลงเครื่องมาถึงเดินทางมาตรวจอีกนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ติดเชื้อมีอย่างเดียวก็ติดตอนที่ช่วงการเดินทางนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งโอกาสเป็นได้น้อยมากนะครับที่ผ่านมาก็มีโอกาสติดเพียงเพียงแค่ถ้าคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในโดยซ้ำที่ที่ที่สมุยนะครับที่ผ่านมานะครับก็ก็ถือว่า พี่น้องประชาชนก็ก็ก็ให้ความร่วมมือในกันเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องในในเรื่องการท่องเที่ยวนี่เพราะว่าโอกาสที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวระลอกใหม่ที่เข้ามานะครับที่เราจะใช้ Test and Go เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นช่วย
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวของจังหวัดเรานะครับซึ่งตอนนี้เราตกต่ำมากนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ก็หวัง หวังจากจากเทสแอนโกที่จะเปิดไม่นะครับ
ครับอีกเรื่องครับท่านครับไปเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับเด็กบ้างครับห้าถึงสิบเอ็ดปีเนี่ยตอนนี้เราเตรียมความพร้อมตรงนี้เลยครับท่านครับ
ค่ะ
ครับการเรื่องวัคซีนเนี่ยเราเราเราคือตอนนี้เราจะ เริ่มดีเดย์นะครับฉีดเข็มแรกในวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ซึ่งเนี้ยคือวันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
ก็ก็จะเป็นฉีดวัคซีนเอ่อ เอ่อเริ่มจากชั้นป หก ป ห้า ป สี่เลยใช้โรงเรียนเป็นฐานการฉีดนะครับเรามีวัคซีนเข้ามาซึ่งตอนนี้ ห้าพันห้าสิบโดสนะครับซึ่งอันนี้อยากเรียนว่า คือเด็กเนี่ยมันต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองในการฉีดก็คืวาม
อ ม
นะครับ เชื่อมั่นว่าวัคซีนของเราได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการวิเคราะห์มีการได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็วัคซีนที่ฉีดเด็กนะครับไม่เหมือนกับของวัคซีน ของผู้ใหญ่นะครับเราใช้ไฟเซอร์นะไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีน
ค่ะ อืม
วัคซีนจันเดียที่ที่ที่เขาพูดกันว่าเป็นวัคซีน
อืม
ที่ดีระดับไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเข็มแรกเนี่ย ไฟเซอร์ฟาซีซอมเป็นเข็มแรกที่ที่ได้เด็กนะครับ
ค่ะ
ใช้ปริมาณฉีดเพียงแค่
อืม
ศูนย์จุดสอง ซีซีเพื่อความเพื่อความปลอดภัยหลังจากนั้นเราจะเว้นระยะห่างอีกแปดสัปดาห์ซึ่งจะฉีดเข็มที่สองพอเข็มที่สองเนี่ย จะเป็น ฟ้าสีม่วงนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ก็ ทางสาธารณสุขเขาเตรียมพร้อมไว้อย่างดีสำหรับนักเรียนนะครับนะ นะครับ เอ่อก็ตั้งห้าถึงสิบเอ็ดปีที่ว่าจะเริ่มฉีดวันศุกร์ที่สี่ เอ่อกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ค่ะ
อืมครับผมเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองนะครับที่ให้เกียรติทางรายการครับท่านครับ
ครับผม ครับครับ
ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับท่านสุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านสุทธิพงษ์คลายอุดมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้มาให้ข้อมูลเราครบถ้วนเลยกับน้องนิออมนะ
ค่ะ อืม นะ
นะครับทั้งเรื่องช้างเรื่องของโควิดเรื่องของวัค
วัคซีน